อ๋อหลายอันนะฮะมีทั้งโคคาโคล่าทวิตเตอร์รวมทั้งอื่นอีกหลายอย่าง
ครับ
บางอันเนี่ยเขาบอกว่าต้นทุน0 บาทก็มีแต่ว่าตอนนี้โลโก้นี้มันโด่งดังมากอ่ะมีอะไรบ้างฮะ
ออกแบบฟรี อันแรกมาเลยโคคาโคล่า
โอ้โหหลายคนบอก
ต้นทุน
ต้องแพงแน่
แพงแน่นอนนะฮะ0 บาทครับคุณผู้ชม
อ้าวทำไมล่ะฮะ
เพราะมันผลิตมานานแล้วไง ทีนี้เนี่ยในสมัยก่อนนะครับเมื่อนานมาแล้วนะฮะการผลิตตอนนั้นแบรนด์เนี่ยก็ยังไม่ได้ดังสักเท่าไหร่ ทีนี้ผู้ที่ผลิตแบรนด์เขาเนี่ยเขาก็ผลิตออกมาเพื่อให้แบรนด์เนี่ยมันดูสวยงาม พอไปได้อะให้ธุรกิจเดินได้นะครับไม่เหมือนอย่างพวกทางทวิตเตอร์หรือว่าหลายแบรนด์อย่างตัวของลอนดอนเนี่ย
อ๋อ ครับ
โอ้โหค่าลงทุนเนี่ยแพงสูงมากเลยทีเดียว เพราะว่าโด่งดังแล้วไง แต่อย่างโคคาโคล่านะครับเป็นแบรนด์ที่เริ่มต้นตั้งแต่แรกนะฮะออกแบบโดยคุณแฟรงค์เอ็มโรบินสันนะครับซึ่งเป็นนักบัญชี
ครับ
และคู่สมรสของผู้ก่อตั้งโค้กเมื่อปี 2429 ซึ่งโรบินสันนั้นเป็นคนเสนอชื่อโคคาโคล่าและคิดว่าตัวอักษร C 2 ตัว ควรที่จะดูดีในโฆษณาเลยเขาบอกว่าควรที่จะดูดีเลยนะ
ครับ
ฮะแล้วก็ต้องการสร้างโลโก้ที่ไม่ซ้ำกับใคร และทดลองเขียนชื่อบริษัทด้วยตัวเขียนแบบสเปนเซอร์ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเครื่องพิมพ์ดีดนี่ฟรีตอนนั้นไง
นี่ฮะ
ธุรกิจยังไม่ดัง
แต่ถ้ามองในโลกของ Search Engine ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้นึกถึงอะไรฮะ
Google
Google ใช่ไหมหลายคนบอกโอ้มันมาแน่นอนแพงแพงมาก
แน่นอน
Google GMOGLE สีนี้สีสันสดใสแพงไหม0
ครับ
บาท
0 บาทเหมือนกันทำไมคุณนภัส
<laughs> บอกว่า เขาบอกว่า เป็นการออกแบบโดยคุณผู้ก่อตั้งบริษัท Google ฮะเซอร์เกย์บรินออกแบบเมื่อปี 2541 ใช้โปรแกรมกราฟิกฟรีต่างหาก
โอ
ในการออก้แบบนะชื่อว่า GIMP หลังจากนั้นรูทเคดาเพื่อนของบรินและก็ลาลี่เพจจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดก็นำเอาไปดัดแปลงแล้วก็มาเป็นรูปแบบต่างๆณปัจจุบันนี้จะเห็นว่าโอลิมปิกก็มีเกมให้เล่นนะว่ายน้ำพายเรือเตะบอล
ครับ นี่มาที่ทวิตเตอร์ไม่ใช่0 บาทนะคุณภัส
เท่าไหร่ฮะ
450 บาท
เฮ้ยจริงเหรอถูกมากอ่ะ
ก็ยังน้อยอยู่ดีนะฮะ โดยซื้อสิทธิ์ของนกทวิตเตอร์ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในปัจจุบันจากเว็บไซต์ของ iStock Photo นะครับในราคา 15 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะฮะศิลปินเจ้าของผลงานนกทวิตเตอร์คือไซมอนออกเล่ชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นในการออกแบบตัวของโลโก้ทวิตเตอร์นะครับจนทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ
ครับ โตขึ้น
จากเมื่อก่อนนี้เนี่ยมีขนอยู่ด้านบน เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่มีแล้วกลายเป็นนกหล่อ
skinhead <laughs> ครับ
skinhead นะอีกอันนึงไนกี้คุณพัฒน์ อันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,050 บาท ถ้าคิดเป็นเงินดอลลาร์เนี่ย35 ดอลลาร์นะครับผู้ร่วมก่อตั้ง Nike Phil Knight ซื้อโลโก้มาจากนักศึกษาจากด้าน graphic design คาโรวินเดวิสันเมื่อปี
ครับ
2514 นะครับ โดยเธอ ได้เงินค่าจ้างเนี่ยตกชั่วโมงละ 2 ดอลลาร์เพื่อออกแบบตารางกราฟแล้วก็โลโก้นะฮะสุดท้ายเนี่ยก็โด่งดังไปแล้วเรียบร้อย
ครับ
นักศึกษาเป็นคนออกแบบนี่
เด็ดไหมทุกคนถ้านึกถึงโลโก้ไนกี้คือไม่ต้องมีคำว่าไนกี้ก็ได้มีแค่เครื่องหมายถูกข้างล่างปุ๊บ
ครับ
รู้เลยเป็นไนกี้
ใช่
ตอนนี้ดังหมดทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะดูถูกๆกันบ้างแล้วไปดูแพงๆกันบ้างแต่ว่าแพงเงินไม่แพงมากเหมือนกันนะฮะเอ็นรอนใช้งบประมาณในการออกแบบทั้งหมด 99,000 บาทนะฮะหรือว่า
ครับ
33,000 ดอลลาร์ โดยจ่ายให้กับพอลเบรนท์ graphic designer ชื่อดังของชาวอเมริกันที่ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งวงการ graphic designer ออกแบบโลโก้เอ็นรอนในช่วงทศวรรษที่ 1990 ฮะ
นี่มาดูแพงสุดๆคุณภัทร เกือบ19ล้านอ่ะ 18.75 ล้านบาทนะครับกีฬาโอลิมปิก 2012 ที่ลอนดอนนะฮะอย่างที่บอกไปว่ามันดังอยู่แล้วไง
ครับ
ทีนี้พอดังปุ๊บจะไม่ให้ฉันคิดโลโก้คิดแพงหน่อยนะครับคณะกรรมการจัดการโอลิมปิก 2012 จ่ายเงินไปเกือบ 19 ล้านบาทซึ่งออกแบบโดยคุณโวฟโอลินนะครับเมื่อปี 2550 โลโก้นี้ถูกวิจารณ์ครับในราคาเกือบ 19 ล้านแต่ก็บอกว่าเลอะเทอะเกินไปนะครับและดูไปแล้วเนี่ยคล้ายกับลิซ่าซิมสันตัวการ์ตูนในเดอะซิมสันด้วย
นี่นะฮะก็เป็นสี เหลืองกับสีชมพูสีสดใสแต่ว่ามีคนบอกเหมือนกันบอกว่ากราฟิกนี้ทำออกแบบมาเพื่อให้ดูทันสมัยกับกราฟฟิตี้ที่อยู่ตามกำแพงต่างๆในกรุงลอนดอน
ครับ โอเค19 ล้านเดี๋ยวผมลาออกไปออกแบบโลโก้นะ
ก็
<laughs> ไม่รู้มีใครจะจ้างหรือเปล่า
ครับต่อไปแน่นอนท่านมาแล้วโคคาโคล่าอีกอันหนึ่งคู่แข่งสำคัญเลยเป๊ปซี่ดีที่สุดแน่
ฮะ
เป๊ปซี่นะฮะ1ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ30ล้านบาทไอ้ลูกกลมๆเนี่ยนะสีแดงสีขาวสีน้ำเงินเนี่ยนะ30
เท่าไหร่
ล้านดอลลาร์นะฮะเขาบอกว่า Arnell Group ออกแบบโลโก้ให้เป๊ปซี่ใหม่เมื่อปี 2551 เว็บไซต์สต็อกโลโก้บอกว่าราคาดังกล่าวเป็นแพ็กเกจที่รวมถึงการทำแบรนด์
ครับ
rebranding ทั้งหมดให้กับเป๊ปซี่ก็คือว่า มันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงหรอกโลโก้มันก็เป็นสีเนี้ยสีแดงสีขาวสีน้ำเงินแต่ว่าเปลี่ยนทุกอย่าง
เดี๋ยวนี้
rebranding ใหม่หมดให้มันดูดีขึ้นมาเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวเล็กแล้วนะครับเดี๋ยวนี้คนนิยมนะตัวเล็กๆหน่อยคือไม่ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะฮะแล้วก็อีกอันนึง
ครับ
BBC ครับคุณภัทร54 ล้านบาท
BBC
นะฮะ
นี่นะฮะเป็นตัวหนังสือสีดำบนพื้นสีขาวแล้วก็อยู่บนพื้นหลังสีดำอีกทีหนึ่ง
โอ้โหเห็นแล้วอยากไปออกแบบจริงๆ
54 ล้านเหรอฮะ
<laughs> เดี๋ยวผมออกไปออกแบบเนี่ยประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
โอ้โหความ
ไม่แต่ว่าผมล้อเล่นนะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็อาจจะต้อง
ครับ
สื่อถึงความหมายของมันจริงๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ ถือว่าคุ้มค่าไหมก็คุ้มค่านะฮะแล้วอีกอันนึงมา
ครับ
BP คุณภัทรอยู่ที่ประมาณ 6,330 ล้านบาทโอ้โหอันนี้แพงที่สุดเลยถามว่าทำไมถึงแพงคือถ้าเอาตัวของ
โอ้โห
BP ตั้งแต่ตอนต้นมาเลยเนี่ยราคาอาจจะไม่แพงมากสักเท่าไหร่แต่ที่ถามว่าทำไมถึงแพงเพราะว่าโลโก้ของบริษัทนะครับตัวนี้ถูกออกแบบเมื่อปี 2551 ไม่นานนี้เอง โดยเมื่อปี 2544 นะครับบริษัทโฆษณา Ogilvy and Mather ช่วย BP ในการเปลี่ยนภาพลักษณ์โลโก้รวมถึง tagline ของเว็บไซต์ซึ่งอธิบายพันธกิจของบริษัทและความแตกต่างจากคู่แข่งด้วยเหมือนกันนะครับคือเขาไม่ได้ทำหน้าที่ในการออกแบบอย่างเดียวแต่ต้องประชาสัมพันธ์ด้วยให้ BP เนี่ยโด่งกระจายไปทั่วเลย
อ๋อ ก็คือว่าเหมือนกับเบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จ
ทั้งการประชาสัมพันธ์ด้วยออกแบบโลโก้ด้วย
โอกิวีเขาเป็นบริษัทเอเจนซี่โฆษณาไง
อ๋อ ก็พอดีนะก็คุ้มนะฮะ 6,330 ล้านบาท
คุ้มนะ คุ้มหรือไม่คุ้มต้องถาม BP
<laughs> อ่ะ
ก่อน หน้านี้ก็น้ำมันรั่วไหลไปทีแล้วขาดทุนไปเยอะ
โอ้ ครับ
นะฮะ
ที่ดูไป 9 อันดับของเราแต่ว่าอันหนึงไม่เห็นนะฮะ Facebook
อะไรฮะ Facebook
ตอนนี้โด่งดังมากแต่ว่าล่าสุดหุ้น โอ้โหร่วงกระจายเลย
ร่วงกระจาย
ลดกว่า 50% สุดท้ายแล้วนัก ผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ทางด้านการลงทุนแล้วก็การบริหารงานบอกเลยบอกว่า
ครับ
เจ้าพ่อ Facebook แน่นอนคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กก่อนหน้านี้ก็ทำให้ Facebook โด่งดังมาแล้ว ตอนนี้ยังเป็น CEO Facebook อยู่ แต่ว่าดูจากหุ้นแล้วก็ลาออกซะเถอะพ่อคุณนะลาออกเถอะอย่างนี้
นี่แล้วเดี๋ยวต้องรอดูกันนะคุณ Napat เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีส่วนของให้ทางผู้บริหารเนี่ยสามารถขายหุ้นออกได้นะครับต้องดูกันหน่อยมีคำแนะนำมาด้วยนะครับโดยทางหนังสือพิมพ์
ครับ
Los Angeles Times นะครับเขาบอกว่าตอนนี้หุ้นของ Facebook เนี่ยตกลงอย่างหนักเลยทีเดียว มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เขาบอกว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ประสบการณ์อาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับในการนั่งตำแหน่ง CEO นะครับหันไปทำอย่างอื่นดีกว่าถนัดเรื่องของนวัตกรรมใช่ไหมเทคโนโลยีใช่ไหมไปทำอย่างเดียวเลยไม่ต้องมานั่งบริหารนะครับขายหุ้นออกให้หมดนะฮะนอกจากนี้ยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเพราะว่าทางมาร์ค
ครับ อืม
ซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเวลาเข้าประชุมคุณพันธ์รู้ไหมเขาแต่งตัวยังไงบ้างปกติ
แต่งยังไงเอ่ย
ถ้าเห็นผู้บริหารปุ๊บต้องใส่สูท
ครับ
เต็มยศ นี่เขาใส่เสื้อยืดสีขาวมี hood ปิดหัว
อ๋อ
เข้าไปเนี่ยทั้งห้องมีใส่สูทหมดเลยท่านประธานฮะเดินเข้าไปครับเสื้อยืด ผมเคยเห็นเนี่ย
<laughs> จิว
นี่ออกรายการถือขวดน้ำ
เหรอ
<laughs> ขวดน้ำเดินเข้าไปแบบชาวบ้านเลยอะ
อ๋อ
คุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กของเราเนี่ยแหละเวลาประชุมคงไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ขนาดออกรายการอย่างนั้นเลย
ครับคือหลายคนบอกนะบอกว่าคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยก็จะแสดงเห็นถึงความติดดินแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือว่า
ครับ
มันควรจะเป็นเวลาไหม
ภาพลักษณ์ไง
บางอย่างอันเนี้ยประชุม ผู้ลงทุนรายใหญ่อย่างนี้หรือว่าประชุมผู้บริหารก็ควรจะแต่งตัวให้มันดูดีหน่อยจะได้เป็นภาพลักษณ์ของบริษัท Facebook
นะฮะทางคุณแซมฮามาเด้นะครับประธานบริหารวิจัยพลิฟโก้เขาบอกว่าตอนนี้ราคาหุ้นเนี่ยร่วงจนฉุดไม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะแบบนี้เนี่ยคาดว่าหุ้นของ Facebook นะครับจะตกลงเรื่อยๆเหมือนกันส่วนทางคุณแดนอัลเพิร์ตจากธนาคารเพื่อการลงทุนเวสต์วูดแคปิตอลในนิวยอร์กเขาบอกว่าเร็วเกินไป
ครับ
ให้คุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ยได้ตั้งตัวสักหน่อยเพราะว่าบริษัทเนี่ยเติบโตเร็วมากไงทีนี้เนี่ย วุฒิภาวะในการที่จะเป็น CEO อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปรอดูหน่อยแล้วกันเพราะว่ายังมี CEO อายุน้อยเนี่ยเยอะและประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างแลรี่เพจหรือว่าเซอร์เจบรินนะครับซึ่งก็ให้โอกาสเขาหน่อยแล้วกันนะฮะ
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยก็ร่ำรวย
นี่นะฮะ
นี่
ก็ต้องดูต่อไปว่าหลังจากนี้ Facebook จะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่าต้องถือว่าอยู่กับสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กมายาวนานกันนะฮะ
ยาวนานนะครับแล้วตอนนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้ ไฮไฟ
ไฮไฟ
ตอนนี้เงียบหายไปแล้วรุ่นหลังๆไม่รู้จักนะไฮไฟเป็นยังไง
ไปแล้ว ตอนนั้นผมยังไม่เล่นเลยนะผมจะบอก
จริงเหรอฮะ
ผมเพิ่งมาเล่น Facebook เนี่ยแหละ
โอ้โหตอนนั้นผมติดมากเลยไฮไฟเนี่ย
เป็นไงทั้งวันทั้งคืน
คือแรกๆเนี่ยมันก็ดีตอนหลังมันสามารถลง
ลงรูป
URL ได้แล้วก็ปรับนู่นปรับนี่ได้ จนสุดท้ายหลายคนบอกมันเยอะไปไงคือลูกเล่นมันเยอะไปจนบางคนไม่ชอบความยุ่งยาก
อ๋อก็เลยเลิก
ก็มาเลยมาเล่นอะไรง่ายๆ Facebook
Facebook มานะฮะง่ายกว่านะครับไปดูหนังกันได้นะมีทำเป็นหนังมาแล้วนะครับและตบท้ายนะฮะด้วย
ครับ
Excel เคยใช้ไหมปกติมันจะมี Word กับ Excel ผมบอกเลยนะว่า Excel เนี่ยใช้ดีมากใช้ดีกว่า Word อีกนะเพราะว่าสามารถทำได้หลายรูปแบบสามารถคำนวณตัวเลขได้นะครับและสามารถทำเป็นสูตรต่างๆได้มากมายเลยทีเดียวแต่คราวนี้ครับเขานำมาประยุกต์ใช้ในการสร้างเป็นมิวสิกวิดีโอหรือ
อ๋อ
MV ผ่านทาง Excel นะฮะ น่ารักสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะส่วนจะเป็นยังไงตบท้ายด้วยช่วงนี้ครับ
ครับ